ทำความสงบเราก็ทำวัดเย็นก็เสร็จเรียบร้อย เราก็เตรียมตัวสวดบทมหาจักรพรรดิต่อ การที่เราร่วมกันสวดมนต์น้อมระลึกถึงพระพุทธเจ้า น้อมระลึกถึงพระธรรม น้อมระลึกถึงพระอริยสงฆ์ จิตใจเราจำนงต่อบุญต่อกุศลต่อบารมีที่เราได้เพียรสร้างขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย พอบุญกุศลเนี่ยเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้และโลกหน้า เราอาศัยร่างกายที่บิดาให้มา บิดาคือว่าธาตุดิน มารดาคือธาตุน้ำที่ซึมซาบในร่างกายของเราได้มาจากมารดา มารดาของเรามาจากบิดาของเรา ฉะนั้นเราต้องร่างกายมาสร้างคุณงามความดีนึกถึงบุญกุศลที่ท่านได้สร้างให้เราเกิดขึ้นมา ให้ร่างกาย ให้ดินให้น้ำมา ให้ลมให้ไฟเกิดขึ้นมากับเราเป็นธาตุอาศัย แต่เราก็อาศัยเนี่ยธาตุดินน้ำลมไฟ อากาศธาตุวิญญาณธาตุ อากาศธาตุคือช่องว่างที่ทำขับเคลื่อนให้เราอยู่ได้ วิญญาณธาตุถือว่าธาตุรู้ รู้ในการเราจะสร้างคุณงามความดี รู้ในบุญในกุศล ในบารมีเนี่ยคนเราเกิดมาเพื่อจะแก่ เพื่อจะเจ็บ เพื่อจะตาย ไม่มีใครหรอกเกิดมาไม่ตาย พร้อมพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าท่านถึงสอนให้เราได้พิจารณาความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพราก เรามีกรรมเป็นของของตนนี้ เราทำกรรมใดไว้ย่อมได้ผลของกรรมนั้น คนนั้นก็ตาย คนนี้ก็ตาย คนนี้ก็เจ็บ คนนี้ก็ป่วย เราทั้งหลายก็เป็นผู้ป่วย ป่วยเพราะอะไร ก็เพราะว่าร่างกายนี้ไม่ต้องการอาหารมาหล่อเลี้ยงร่างกายชีวิตให้ดำรงอยู่ได้ แต่เราต้องอาศัยกาลิงกลาหาร อุตุอาหารที่เราเกินกินเข้าไปทำให้พีชะ ทำให้ชีวิตเราอยู่ได้ ถ้าเราไม่มีอาหาร ไม่มีกริงกราหาร ไม่มีอุตุภายนอก ทำให้เราก็ไม่ตั้งอยู่ไม่ได้ เราก็ต้องทุกข์ทรมานไปนี่นะ เนี่ยความทุกข์เป็นปกติ พุทธเจ้าก็ไม่ได้สอนเรื่องอะไรหรอก สอนให้เรากำหนดทุกข์ ให้รู้จากทุกข์ กำหนดรู้ให้รู้ทุกข์ สมุทัยเราควรละ รักโลภโกรธหลงต่างๆ ผิดศีลทั้งหลาย ปานาทินนากาเมมุสาสุรา นี่นะ เราต้องพยายามรักษาศีลให้มั่นคง เพราะศีลนี่ทำให้ถึงสุคติ ศีลทำให้เกิดโภคทรัพย์ ศีลทำให้ถึงพระนิพพานได้ เพราะคนเราเกิดมาเพราะศีลห้ากรรมบท10ที่เกิดเป็นมนุษย์ ได้ เป็นคนไม่ง่อยเปี้ยเสียขาพอมีศีลห้ามีกรรมบท10กรรมบท10ก็มี การไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามนั่นเองคือว่ากายกรรม3วจีกรรม4คือว่าไม่พูดเท็จ ไม่พูดหยาบพูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อเลยเกิดมาไม่เป็นคนที่ พูดอะไรไม่ได้เรื่องคนพิกลบางคนพูดไม่ได้ในโลกก็มีเพราะผิดศีล เรื่องมุสาวาทนั่นเองทำให้พูดไม่ได้หูหนวกตาบอดไปเนี่ยเพราะว่าการที่พูดมุสานี่ก็เป็นสิ่งที่ เรา ไม่ควรพูดนะไม่ควรพูดไม่ควรพูดส่อเสียดเพ้อเจ้อพูดเบียดเบียนซึ่งกันและกันเพราะความ ที่เราพูดเนี่ยทำให้เรา เป็นคนไม่สมประกอบทำให้ร่างกายไม่ สมบูรณ์เต็มที่ ฉะนั้นเราต้องรักษาศีล มุสาให้ตั้งมั่นให้ไม่ให้ผิดศีลมุสาข้อที่5คือว่าไม่ดื่มสุราเมรัย ต่างๆไม่ยินดีในของมึนเมาไปสู่ร่างกายเพราะ สิ่งของมึนเมาก็ทำให้เราขาดสติขาดสมาธิขาดปัญญา เกิดมาชาติไหนก็เป็นคนไม่ค่อยเต็มบาทเท่าไหร่ ฉะนั้นเราต้องถือศีล ห้า ให้ครบเพื่อเราจะได้เกิดเป็นมนุษย์สมบัติอีก เราเกิดสวรรค์สมบัติอีก6ชั้น เข้าสู่พรหมสมบัติก็เรียกสวรรค์อยู่ เพื่อจะทำพระนิพพานให้แจ้งนั่นเองทำนิโรธให้แจ้งนิพพานนั่นเอง ฉะนั้นที่เราการ ที่เราได้เกิดมาได้เจอพระพุทธศาสนา ได้เจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ดีนำเรามาสร้างคุณงามความดี เราอย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไปเปล่าๆมัน สร้างคุณงามความดีมันสวดมนต์มันเจริญศีลธรรมกรรมฐานไปเรื่อยเราก็จะเป็นผู้ที่ไม่ติดในร่างกายสังขารพอเราติดมากก็ทุกข์มากติดน้อยก็ทุกข์น้อย พระอริยเจ้าพระพุทธเจ้าท่านไม่ติดอะไร ท่านไม่ติดในโลกียทรัพย์ ท่านเข้าถึงโลกุตตรทรัพย์ทรัพย์ที่เป็น สิ่งที่ไม่ตายไม่มีการเกิดอีกเพราะท่านดับอวิชชาได้ อวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาร ทำให้เกิดสังขารสังขารให้เกิดวิญญาณวิญญาณให้เกิดนามเกิดรูป นามรูปก็เกิดอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วเราเอาใจ ให้มีศรัทธาปาสัทธะความเลื่อมใสในธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้าเนี่ยเราต้องมีความศรัทธาปาสัทธะความเลื่อมใสต่อธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า เราจะได้เป็นผู้ที่มี สุขมีความสงบมีความเบิกบานในบุญในกุศลเนี่ยฉะนั้นเราต้องมี ความศรัทธาปาสัทธะในพระพุทธเจ้าในพระธรรมคำสั่งสอน เพื่อเรา จะได้ปฏิบัติให้เรามุ่งตรงไปสู่พระนิพพานละ อวิชชาได้ละ ตัณหาอุปทานได้เพราะมีอวิชชามีความมืดบอดนั่นเอง เราถึงเกิดมาไม่รู้จักจบจากสิ้นเกิดมาเมื่อไหร่ก็เป็นคนง่อยเปี้ยเสียขาเป็นคนไม่ค่อยเต็มบาทก็เพราะอะไร เพราะกรรมอกุศลที่เราได้ไปผิดศีลห้านั่นเองทำให้เราร่างกายไม่ครบสมบูรณ์เท่าไหร่ ฉะนั้นเราต้องรักษาศีลให้มั่นคงรักษากรรมบท10ให้ได้ ถ้ารักษาศีลให้ได้เราก็จะมีอายตนะที่ครบถ้วน มีตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ตั้งมั่นเนี่ย แล้วก็มีผัสสะผัสสะในการผัสสะอารมณ์ต่างๆก็มีเวทนาสุขทุกข์เฉยๆเนี่ย ถ้าเรามีสุขทุกข์เฉยๆเวทนา มีตัณหาพอตัณหาทำให้เราเกิดในกามภพในรูปภพอรูปภพเวียนว่ายตายเกิดใน31ภพ31ภูมินี้เนี่ยเวียนว่ายตายเกิดหาที่จบที่สิ้นไม่ได้ ยังไม่มี พระนิพพานเป็นที่ไปยังไม่เจริญมรรคมีองค์8มรรคอริยสัจ4ต่างๆไม่เจริญมรรคเลยไม่เข้าถึงความหลุดพ้นสักทีนี่ฉะนั้นเราต้อง ละตัณหากามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหา เพื่อเราจะได้เป็นผู้ที่หลุดพ้นจากกามโลกรูปโลกอรูปโลก31ภพ31ภูมิเนี่ย ฉะนั้นเราต้องหมั่น สร้างคุณงามความดีมี สติมีสมาธิมีปัญญาเพื่อจะดับตัณหานั่นเองพอดับตัณหามันก็ไม่มีอุปทานแล้ว อุปทานความยึดมั่นถือมั่นก็ไม่มีแล้วอุปทานก็ไม่มีภพการเกิดเกิดใน31ภพ31ภูมินี่ก็ไม่มี ภพก็ไม่มี ชาติก่อนการเกิดก็ไม่มีชรามรณะโสกปริเทวะปรารถนาสิ่งใด ไม่ได้สิ่งนั้นนั่นแหละเป็นทุกข์นะพุทธเจ้าท่านสอนให้เรา ล้มอวิชชาให้ได้ถ้าเราไม่ล้มอวิชชาได้เราก็จะเป็นผู้ เวียนว่ายตายเกิดหาที่จบที่สิ้นไม่ได้เวียนว่ายได้เกิดเป็นสัตว์บ้าง เกิดเป็นเปรตบ้างสรุนกายสัตว์นรกบ้างนี่ อบายภูมิสี่นี้เป็นนักเลงเจ้าชู้นักเลงสุรานักเลงการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเราก็จะตกสู่อบายภูมิ เป็นที่สิ่งที่มันทุกข์ทนยากลำบาก ฉะนั้นเราอย่า ไปเพลิดเพลินใหญ่ในอายมุตสี่ อบายภูมิสี่เราต้องจิตใจตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมในกรรมฐานในการพิจารณา เกสาโลมานะขาทันตาตะโจนี่กรรมฐานห้า นี้หนาพุทธองค์ถ้วนถ้วนทุกองค์ทรงชี้แผ่ผาย เป็นมูลฐานเกล้าเป็นเคล้าบรรยายให้เราทั้งหลาย น้อมนำจำเริญผมขนนี้นั่นหมายมั่นว่าดี ดกดำเต็มที่ว่าดีมากหลายและฟันอีกหนา ก็ว่าเฉิดฉายยามเยิงแย้มพลายเหมือนผายสินสี หนังอีกห่อหุ้มอบอุ้มกายีว่างามเลิศที่มีทั่วกายา ผมขนชี้ไขมีในกายาเห็นได้ด้วยตา ทั้งหนังเล็บฟันให้นั่งพินิจน้อมพิจอย่าพันอย่าร้อนรนรานนอกในมีดู ดูนอกดูในแยกไขคิดดูว่างามควรรู้ มากมูลโสมมดอกไม้เปื้อนบูดในคูดโสมมใช่ควรสุดดมชมชื่นพัดแต่งให้นั่งพินิจน้อมพิจอย่าแหวงดูให้รู้แจ้งทั้งนอกทั้งในดูทั่วกายา ที่มาที่ไปต้นปลายแค่ไหนเท็จจริงให้รู้ ความที่มืดมนว่าตนว่าตูถือตนถือตูรู้แล้วบ่หลง รู้แล้วแล้วก็ไม่หลงในร่างกายอาการ32เกสา โลมาจนถึงมัตตเกลุงกลัง มีธาตุ น้ำ12ธาตุแม่ของเรามีธาตุดิน20รวมเป็นอาการ32ที่เราสวดทุกวันทุกวันเพื่อจะให้เรา น้อมพินิจพิจารณาว่าร่างกายของเราก็มีอาการ32บางคนก็ตายด้วยโรคไตไตไม่ดีก็ตายไป บางคนหัวใจวายก็ตายไปเนี่ยบางคนโรคมะเร็งกินตับก็ พังเนี่ย ฉะนั้นก่อนที่เราจะล้มป่วยเราให้พิจารณาให้ชัดให้รู้แจ้งเห็นจริงว่าอายตนะทั้งหลายเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เป็นอนิจจังเป็นทุกขัง เป็นอนัตตาสิ่งที่เราบังคับไม่ได้ เพราะกรรมเรามีแดนเกิดกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตาม เราจะได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเนี่ย ให้เราพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันจิตใจเราก็จะ เบื่อก็หน่ายก็คลายกำหนัดนิพพิทาความเบื่อความกำหนัดเราก็จะมี เบื่อไม่ยินดีในร่างตนไม่ยินดีในร่างผู้อื่นไม่หมกมุ่นในผัสสะในเวทนาทั้งหลายเราก็จะเป็นผู้ที่มีนิพพิทาความเบื่อหน่าย พุทธเจ้าท่านถึงบอกว่าสูทั้งหลาย จงมาดูโลกนี้อันตการดตาดุกราชรถอันคนเขาหมกอยู่แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ ผู้รู้ไม่ข้องอยู่เพราะอะไรเพราะเป็นของสกปรกของน่าเบื่อน่าหน่าย น่าคลายกำหนัดน่า น่าปล่อยน่าวางไม่น่าจะยึดมั่นถือมั่นเพราะคนยึดมั่นถือมั่นมันทำให้เกิดราคะ เกิดโทสะเกิดโมหะเกิดความรักมาก โลภมากหลงมากก็ฆ่ากันตายแขวนคอตายยิงตัวตายทุกอย่าง เพราะเกิดในกายนี่เองเพราะความรักนี่ ความโลภนี่เองความโกรธโกรธแค้น ความหลงตัวลืมตายหลงกายลืมแก่หลงสิ่งต่างๆลืมบุญคุณพ่อแม่ลืมครูบาอาจารย์ลืมพระพุทธเจ้าลืมพระธรรมลืมพระอริยสงฆ์ เลยทำให้ฆ่าตัวเองตายเนี่ยเพราะการปาณาติบาตฆ่าสัตว์เบียดเบียนสัตว์ เนี่ยคนที่คิดจะฆ่าตัวเองตายเนี่ยกรรมมันส่งผล ทำให้ฆ่าตัวเองตายเนี่ยเพราะปาณาติบาตนั่นเอง ฉะนั้นเราอย่า มีความยินดีในฆ่าตนเองอย่าไปเบียดเบียนผู้อื่นถ้าเราเบียดเบียนผู้อื่นเราก็จะเป็นผู้ที่ฆ่าตัวเองตายทำร้ายตัวเองตายเพราะรักมากโลภมากโกรธมากหลงมากเหมือนที่เราสาธยายไป อภิสมาโลโภโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นโทโซความประทุษร้าย โกโทความโกรธเคืองอุปนาโหความผูกเวรหมายมั่นกันมัคโค ความลบหลู่ดูถูกปาราโซความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่นอิสาความริษยามัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งข้าวของและวิชาความรู้มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลเซ่อเทยยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณไม่ที่มีอยู่ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบมาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตนอติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มะโทความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจปมาโดความประมาทมัวเมา ต่ออารมณ์ที่น่ารักและน่าชัง ถ้าเราประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารักน่าชังย่อมไปในกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาหามาตันเรื่อยๆก็เกิดความทุกข์ความยากความลำบาก กินมูดกินคูดกันไป ตามสภาพของปุถุชนคนที่ยังหนาอยู่ ฉะนั้นเราต้อง เพิกถอนราคะโทสะโมหะออกจากจิตใจให้เรามีกรรมฐาน มีศีลมีธรรมะในจิตใจมีกรรมฐานพิจารณาให้เห็นแจ้ง ดูให้รู้แจ้งทั้งนอกทั้งในที่มาที่ไปต้นปลายแค่ไหนเท็จจริงให้รู้ ความที่มืดมนถือตนถือตัว รู้แล้วบ่หลงเนี่ยถ้าเราเห็นจริงๆเราก็ไม่หลงตัวลืมตาย ฉะนั้น เราต้องทำเป็นประจำพิจารณาก่อนจะหลับจะนอน เราต้องพิจารณาธรรมะคำสั่งสอนพุทธเจ้ามันกราบพระพุทธเจ้ากราบพระธรรมกราบพระอริยสงฆ์ มอบกายถวายชีวิตทุกครั้ง เพราะเรายังมีราคะอยู่ โทสะอยู่ โมหะอยู่ เราต้องเป็นญาติของพระพุทธเจ้าที่บริสุทธิ์แล้ว ท่านถึงมีปัญญาธิคุณ บริสุทธิคุณ มหากรุณาคุณ คุณของพระเจ้ามีตั้งเก้าอย่าง มงกุฎพุทธเจ้า อสังวิสุโลปุสะภุพะนั่นเอง พระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ตรัสรู้ เป็นผู้ที่รู้แจ้งโลกสามแดนโลกธาตุ เป็นผู้ที่หมดกิเลส มีความเมตตาไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ เราต้องน้อมกราบพระพุทธเจ้าด้วยจิตใจเคารพ นอบน้อมเป็นผงธุลีให้พุทธเจ้าได้เหยียบย่ำ ให้พระปัจเจกพุทธเจ้าได้เหยียบย่ำ ให้พระอริยสงฆ์ที่บริสุทธิ์แล้วเหยียบย่ำเป็นผงธุลีไปนี่ เราจะได้เป็นญาติอย่างสนิทใจ เราจะเป็นผู้ที่สร้างคุณงามความดีไม่เบื่อไม่หน่าย มีอริยทรัพย์เจ็ดประการ หนึ่ง ศรัทธา สอง มีศีล สาม มีหิริ สี่ มีโอตตัปปะ ห้า มีสุตตะ 6 มีจาคะ สิ่งไม่ดีออกไป ปัญญาความรอบรู้ก็จะเกิดขึ้น บารมี 10 เราก็จะได้เต็มขึ้น ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐาน เมตตา อุเบกขานี่ บารมี 10 ก็จะได้เต็มที่เต็มกำลัง ฉะนั้นคนทำก็ได้ ถ้าคนไม่ทำก็ไม่ได้ แต่เราต้องทำทุกวัน ทุกวัน หมั่นสวดมนต์ หมั่นกราบพระ ไหว้พระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ จิตใจจำนงมุ่งตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้ว ขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอารย์ ในอนาคตกาลอันใกล้นี้เทอญ อีกล้านปีท่านจะอุบัติมา เราจะตายอีกหลายรอบนะ กว่าจะได้ตาย ฉะนั้นเราต้องให้กิเลสมันตาย อย่าให้ร่างกายเราตายไปจากคุณงามความดี หมั่นเจริญประพฤติปฏิบัติด้วยศีลด้วยธรรมด้วยคุณงามความดี ก็ขอโมทนากับทุกท่านเนาะ ที่เรามารวบรวมกันสร้างคุณงามความดี จงน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำได้ร่วมกันสร้างคุณงามความดีในอดีตชาติ จนถึงปัจจุบันร่วมกันสร้างมา น้อมแผ่ไปให้บิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเจ้ากรรมนายเวร ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ ได้เห็นก็ดี ไม่ได้เห็นก็ดี หากท่านทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์ มีความยากความลำบากอยู่ ก็ขอให้พ้นคลายเสียจากความทุกข์ ความยากความลำบากนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลและนาน บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้พร้อมเพรียงกันมาสร้างคุณงามความดี เป็นภวะเดชะ เป็นปัจจัยให้เราทั้งหลายตั้งมั่นในคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรม ขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จโดยพลัน จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติ อายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สา